วันนี้เราจะมา ทำตะกร้าเผือกกันนะครับ ตะกร้าลังเผือก เมนูที่ เชฟส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำลังเผือก เริ่มจากการปอกเผือกก่อน หลังจากปอกแล้วเราก็เอามาฝอย ให้เป็นเส้นยาวๆนะครับ เส้นยาวๆ ใช้ที่ขูดครับ หรือถ้าใครมีฝีมือก็ใช้มีดปังตอคมๆซอยเอาก็ได้ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต่อ ครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็เอาน้ำมัน พืชเทใส่กระทะนะครับ ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อย เปิดไฟให้น้ำมันร้อน แล้วเราก็ใช้กระมังนะครับ กระมังสแตนเลส ลงไปแช่น้ำมันไว้ก่อนนะครับ ให้กระมังมันร้อน เวลาเราเรียง ตัวเผือกมันจะได้ไม่ติด เวลาทอดนะครับ ทอดกระมังไว้ก่อน ครับ แช่กระมังในน้ำมันร้อนๆไว้สักแป๊บหนึ่งให้ ให้กระมังมันร้อนนะครับ ช่วงนี้เรา ก็จะไปทำการ ผสมส่วนผสมของเผือกที่เราขูดไว้นะครับ อันนี้คือเผือกที่เราซอยเส้นไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็ทำการใส่เกลือป่นนะครับ ประมาณสัก หนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กับเผือกนะครับ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบ อาจจะเป็นแป้งโกกิ แป้งหมี่นะครับ ได้หมดครับ เทแป้งลงไปนะครับ อ่า ก็อาจจะสักสามช้อน สี่ช้อนนะฮะ สี่ช้อนโต๊ะ พูนๆนะครับ ใส่อีก พอ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอกระมัง เรา ร้อนแล้วเราก็ได้ที่แล้วให แล้วก็เอาขึ้นมา เพื่อที่จะ เอามาเรียง เรียงกะ เรียงเผือกที่เราคลุกเคล้าเมื่อกี้นะครับทำให้มันเป็นเหมือนรังนก เรียงด้านในนะครับ บางๆนะฮะ ไม่หนามาก เรียงบางๆให้สวยงามตามแบบฉบับแล้วแต่ใครจะเรียงสวยงามแค่ไหนนะครับ เรียงบางๆ เรียงบางๆนะครับ เรียงจนถึงขอบนะครับ เสร็จแล้ว ก็เอามาใส่ นะครับ ใส่กระทะ แล้วก็หย่อนลงไป น้ำมันกลางนะครับ ค่อยๆตักน้ำมันหยอดลงไป นี่นะครับ ค่อยๆหยอดนะครับ หยอดแรงเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ หยอด ทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอเวลามันกรอบมันก็จะหลุดเองนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอมันกรอบมันจะหลุดเองนะครับ นี่นะครับ พอเวลากรอบแล้วเขาก็จะหลุดออกมาเองนะครับ หลุดออกมาจาก กระมังเองนะครับ ก็คีบกระมังออก แล้วก็ตักขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ สวยงาม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะใช้อีกเราค่อยมาอบอีกทีหนึ่งนะครับ สวย นะครับ เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ลงทีได้หลายๆอันนะครับ แล้วเขาก็จะหลุดออกมาเองนะครับ จะหลุดออกมาเองนะครับ นี่นะครับเป็นอันเสร็จนะครับกระทงเผือกของเรา จากที่การทำเมื่อกี้นี้นะครับ นี่เราก็เอาไปใช้ใส่อาหารได้หลายอย่างนะครับ แต่อันนี้เราจะเอาไว้สำหรับใส่เผือกหิมะครับเผือกหิมะทองคำ ไปใส่อาหารได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่เรา โอเคนะครับ